สวัสดีปีใหม่ปี 2564 เริ่มต้นฟ้าใหม่ขอให้ทุกๆคนมีแต่ความสุขรวยๆตลอดทั้งปี 2564 ครับ เดือนมกราคมดาวหลายดวงนั้นโคจรมารวมกลุ่มกัน มาคานอำนาจส่งกำลังถึงกันและกันในแต่ละลัคนาราศีจะมีความหมายเป็นอย่างไรบ้างจะบวกจะลบจะร้ายจะดีอย่างไร ติดตามกันได้ในคำทำนายประจำเดือนมกราคมครับท่านใดที่สนใจตรวจดวงชะตาผูกลัคนาส่วนตัว แอดไลน์ ID มาที่ a.yor8 หรือจะสแกน QR Code ที่หน้าจอที่ได้เตรียมเอาไว้ให้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิตและก็ทีมงานทุกๆท่าน ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ ลัคนาราศีตุลในช่วงจังหวะเดือนมกราคมถึงแม้ว่าจะมีดาวหลายๆดวงโคจรเข้ามาร่วมเรือนกันในภพพันธุทำให้มีผลกระทบต่างๆนานาภายในองค์กรไม่ว่าจะเป็นความขัดแย้งไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันกันสูงนะภายในองค์กรแต่ไม่ใช่เพื่อนร่วมงานนะหมายถึงภายในองค์กรอาจจะมีปัญหาตึงๆเครียดๆระหว่างแผนกแบบนี้ไงเลยทำให้ ได้รับผลกระทบมาถึงลัคนาราศีตุลด้วยแต่จังหวะที่มฤตยูยังคงเล็งลัคนาของลัคนาราศีตุลอยู่บางครั้งจะออกหน้าออกโรงเองลุยเองเต็มที่เต็มกำลังอาจจะยังไม่เด่นมากนัก จึงมองว่าเดี๋ยว จังหวะนี้เนี่ยดาวพระศุกร์นะโคจรไปอยู่ในภพสาชะพระศุกร์ก็คือดาวเจ้าเรือนของตัวเราไปอยู่ในภพสาชะคือต้องไปอยู่กับการติดต่อพูดคุยต้องเข้าไปพบนายมีปัญหาอะไรเราคุยกับนายตรงๆเลยเจ้านายเรานะครับ ปัญหาที่เคยตึงเครียดมาแต่เก่าก่อนมันจบลงไปแล้วมันลดลงไปแล้วเหลือแต่การปรับจูนเข้าหากันนี่เราพูดถึงตัวเรากับหัวหน้างานก่อนนะพอปรับจูนเข้าหากันเนี่ยถามว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีได้ไหมก็ต้องบอกว่า สามารถทำได้เจรจาเข้าหากันได้เพราะเรากับหัวหน้างานเนี่ยต้องอยู่กันไปอีกนานนะพออยู่กันไปอีกนานแล้วก็มีแต่มิตรภาพดีๆต่อกันเถอะเพราะว่า ไม่ต้องไปโกรธไม่ต้องไปแค้นกันแล้วไม่ต้องไปเครียดกันแล้วเพราะปัญหาวุ่นวายต่างๆมันหลุดออกไปแล้วไงดาวมันหลุดออกไปแล้วเหลือแต่การเริ่มต้นใหม่ ดาวศุกร์เจ้าเรือนเราไปเป็นมหาจักรในภพสาชะสุภะ หมายถึงว่าตัวเราเองนั่นแหละต้องเข้าไป มีมิตรสัมพันธ์ดีๆกับเจ้านายหน่อยแล้วเดี๋ยวได้รับ ความเมตตาความเอ็นดูกลับเข้ามานะอันนี้คือในลักษณะตัวเรากับหัวหน้างาน แสดงว่าจูนกันได้ใหม่เริ่มต้นกันได้ใหม่เปิดศักราชกันใหม่ลืมความเครียด ให้หมดลงไปกลับมารักกันเหมือนเดิมนำพาองค์กรให้เจริญรุ่งเรืองได้ดีนะทีนี้บางคนบอกโอเคปัญหาเรื่องนายไม่ต้องห่วงแล้วเดี๋ยวฉันเคลียร์จบ แล้วงานล่ะเป็นอย่างไร ตัวงานเองเนี่ยไม่ต้องกังวลไป นะเพราะปัญหาหนักๆมันมีเข้ามาเรื่อยๆหนักๆอยู่แล้วนะตลอดทั้งปี64แต่จังหวะเดือนมกราคมเวลามีปัญหาติดขัดอะไรอย่างที่กล่าวไปว่าตัวเราเป็นดาวพระศุกร์ยังคงโดนดาวอิทธิพลของมฤตยูเข้าเล็งเข้ามาอยู่เลยทำให้ยังไม่โปร่งใสมากนัก สหัชชะมีพระเกศเข้ามาตัวเราอยู่ภพสหัชชะก็ทำให้ว่า ไปขอให้เพื่อนช่วยนะเพื่อนร่วมงานแล้วนั่นแหละใครที่ ไม่มีก็ต้องเริ่มเปิดตัวเปิดใจรับนะ ว่าเรานั้นเวลาทำงานต้องทำงานเป็นทีมทำงานเป็นกลุ่ม นะหรือทำงานที่ มีเพื่อนร่วมงานเนี่ยเขาให้เขาช่วยไปพูดดีๆกับเขาเจรจาดีๆกับเขา เดือนมกราคมเนี่ยเป็นเดือนที่มีแต่คนเมตตาเอ็นดูเพราะฉะนั้นเพื่อนก็ช่วยเหลือปัญหาต่างๆนานาที่มันมีอุปสรรคต่างๆเพื่อนในองค์กรก็ช่วยเหลือไงเต็มที่เต็มกำลังด้วยเพราะเกตยืนตำแหน่งเป็นมหาอุดอะนะครับเป็นมหาอุดก็ช่วยเต็มที่เต็มกำลังนำพาเรื่องดีๆเกื้อหนุนกันไปเกื้อหนุนกันมาในลักษณะแบบนี้ถือว่าเป็นจังหวะ นะถึงแม้ตัวเราจะไม่เด่นอะไรแต่พอไปติดต่อเพื่อนกลับกลายเป็น มาเสริมหนุนเราอะให้ดีขึ้นแก้ไขปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นให้ทยอยจบลงและลดลงไปเรื่อยๆที่กล่าวมาเมื่อกี้คืองานนะครับทีนี้ถ้าเรื่องเงินล่ะเรื่องเงินเนี่ยยังคงมองว่า มีแนวโน้ม คล่องขึ้นดีขึ้นเพราะว่าพระอังคารเนี่ยโคจรมาอยู่ในภพปัตตนิเล็งลักเข้ามาเป็นเกษตร แต่ทีนี้คล่องขึ้นดีขึ้น ต้องอย่างที่บอกไปถ้าเวลาเราจะ ทำอะไรค้าขายอะไรบางทีทำไม่สำเร็จ เฮ้ยเพื่อนเอาโปรเจกต์นี้ไปช่วยหน่อยแล้วเดี๋ยวเอาค่าคอมไปเนี่ยแบ่งกันไปแบบนี้เขาก็ลุยให้เราเต็มที่ไงครับการเงินมันถึงจะได้มาในอารมณ์แบบนี้เพราะยังดูอยู่ว่าตัวพระราหูเองเนี่ยนะครับที่ถึงแม้ไปตกในเรือนของ มรณะแต่เป็นมรณะกดุมภะยังคงมีโอกาสนะทำให้เรามีความปวดหัววุ่นวายหรือยังหมุนเงินอยู่อีกสักช่วงหนึ่งจังหวะหนึ่งนะครับเพราะพระราหูไปอยู่ในเรือนศุกร์ไงศุกร์ไปอยู่ในภพสหัชชะบางทีเนี่ยนะถ้าเราไม่ไปยืมเงินเพื่อนเพื่อนก็มายืมเงินเรานะอารมณ์ประมาณแบบนี้แต่ก็ถามว่ายังคงเกื้อกูลกันดีช่วยเหลือกันดีอยู่แต่ต้องระมัดระวังด้วยถ้า เราไม่ค่อยไหวเพราะมองว่าเดี๋ยวประมาณกลางปีหน้าใช่ไหมจะมีโอกาสที่จะเรื่องการเงิน ค่อนข้างไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะกลางปีหน้า ก็ต้อง มองวางแผนระยะยาวไปก่อนว่าถ้าให้เขาไปแล้วเนี่ยถ้าเขายืมระยะยาวเราจะ ไหวไหมหรือว่าบางที สภาพคล่องของตัว เพื่อนเราเองเนี่ยหรือญาติพี่น้องของเราด้วยนะไม่ค่อยโอเคเราจะ ช่วยเขาไปแล้วจะไหวไหมเราต้องกะชั่งตำแหน่งแบบนี้เอาไว้ด้วย ทีนี้มาในเรื่องของการงานนะการงานเนี่ยในเนื้องานของตัวเรารับรองไม่ต้องกลัวหรอกว่าปัญหาคู่แข่งมันเยอะปัญหาหนักๆก็เข้ามาเยอะด้วยนะครับทั้งภายในทีมภายในองค์กรเองรวมถึงว่าพวกทำงานประมูลไงนะครับมีโอกาสที่ต้องแข่งขันกันสูงเกิดขึ้นปัญหาหนักๆเข้ามาเกิดขึ้น โอกาสในเรื่องของความขัดแย้งยังคง มีเข้ามาอยู่ภายในองค์กรของเราอันนี้ก็ต้องระมัดระวังไปเดี๋ยวพอดาวคลายดาวเคลื่อนที่ออกไปปุ๊บมันก็จะเบาขึ้นเพราะฉะนั้นหลายๆอย่างนะส่วนใหญ่จะเป็นปัญหาภายในแหละที่จะมีเข้ามาระหว่างแผนกระหว่างองค์กรนะครับหรือในบ้านเรือนของเรานั่นเองก็ต้องให้ผ่านพ้นเดือนนี้ไปก่อนแล้วมันก็จะค่อยๆฟื้นตัวดีขึ้นเรื่อยๆก็โดยสรุปนะครับ เดือนนี้ยังคงเป็นเดือนจังหวะที่เรายังจะหยุดนิ่งไม่ได้นะครับต้องคอยเข้าไปติดต่อประสานงานต้องคอยเข้าไปพูดอย่างบางทีมีเรื่อง present ในที่ประชุมแล้วก็ present ออกไปให้เกิดความชัดเจน เวลาวางแผนอะไรให้คิดเป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆเอาไว้นะครับ หัวหน้างานเขาจะชอบนะตั้งเป้าใหญ่ๆแล้วทำไปให้ถึงจุดนั้นนะครับแล้วเราก็จะประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นยังคงมองว่าเดือนมกราคมเป็นเดือนที่จะต้องลุยประสานงานเจรจาติดต่อต่างๆนานาแล้วพอปลายเดือน หลายๆอย่างก็จะเริ่มดีขึ้นทั้งเรื่องการเงินด้วยนะพอ สิ่งที่เราทำไปลงทุนไปลงแรงไปเนี่ยนะครับมันจะเริ่มเห็นผลและประสบความสำเร็จกลับเข้ามาตั้งแต่ปลายเดือนเลยเป็นต้นไปนะครับพอหลังจากนั้นก็ค่อยๆฟื้นดีขึ้นเพราะฉะนั้นเดือนนี้เหนื่อยไปก่อน เรื่องของความรักนะครับคนที่โสดนะคนที่โสดยังก็มองว่ายังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับอยากให้เตรียมพร้อมลุยงานอย่างเต็มที่เต็มกำลังไปก่อนเพราะว่าเรื่องของความรักยังไม่ได้โดดเด่นมากนักนอกจากว่าใครคิดที่สำหรับคนโสดนะ ที่เห็นใครชอบใครอาจจะให้เพื่อนช่วยเข้าไปพูดเข้าไปบอกถ้าไปลุยด้วยตัวเองรับรองได้ว่า มันจะดู เกินไปมันจะดูมากเกินไปทำให้แบบว่าคนที่เราต้องการ ผูกความสัมพันธ์เขากลัวๆนะแล้วก็อาจจะไม่ได้รับเลือกไม่ได้เห็นตัวเรานั้นเข้าตาเขานะครับอันนี้ก็คือในเรื่องของคนโสดถ้าอยากจะมีก็ต้องให้เพื่อนช่วยหาเพื่อนแนะนำแบบนี้ยังพอได้นะครับพอมาดูในเรื่องของคนที่มีครอบครัวแล้วมีคู่ครองแล้วเนี่ยก็มองว่าถึงแม้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างเกิดขึ้นในเรื่องของความรักอยู่แต่สำหรับคนที่ ต้านทานมาร่วมกันมาจนถึงทุกวันนี้ก็มองว่าถ้าไปเที่ยวด้วยกันมาพูดจากันดีๆนะครับหลายๆอย่างความสัมพันธ์จะเป็นไปในทางแบบบวกๆเลยนะครับทำให้มีความลึกซึ้งเกิดขึ้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในครอบครัวเป็นไปในทางบวกมันจะกลับกันแบบนี้นะแต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆสำหรับลัคนาราศีตุลในเดือน มกราคมและก็ในตลอดปี64ด้วยเพราะว่าหลายๆอย่างก็จะค่อยๆเริ่มคลี่คลายออกไปนะให้กับตัวลัคนาราศีตุลแล้ว ก็ถือว่าสรุปว่าคนโสดต้องหาคนตัวช่วยเข้ามานะหาเองคงจะลำบากหน่อยคนที่มีครอบครัวแล้วมีความรักความสัมพันธ์ที่ดีครับ การให้อภัยคนเป็นบุญกุศลใหญ่ เราอย่าไปจองกรรมจองเวรกับใครส่วนเขาจะสำนึกกลับตัวกลับใจได้หรือไม่ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของกรรม หลวงพ่อจรัญได้กล่าวเอาไว้ครับ ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ทั้งหลายช่วยปกปักรักษา ให้กับทุกๆลัคนาราศีมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองประสบแต่ความสำเร็จและความสุขทั้งการเงินการงานและความรักตลอดทั้งปี 2564 นี้เลยครับ